แสบแต่ตอนนี้มีประเด็นอีกอันหนึ่ง
ครับ ทำไมอ่ะ
นี่ไงแผงของเราเนี่ย
ผิวพรรณเราไปโดนแดดมา
เนาะคุยเลยดีกว่า
ต้องโดนแดด
โดนแดดแล้วยังไง
โดนแดดต้องดูแลสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดี
ต้องบอกก่อนนะคะหลายคนที่สงกรานต์มากินกระจุยกระจายน้ำหนักขึ้นเปลี่ยน่ไซส์
ับ ครับ ใช
โอ้
วันนี้นุกมีเคล็ดลับของดาราสาวสวยคนหนึ่ง
อ่า
ที่มัดใจสามีอยู่บอกว่ากินเก่งมากสามีทำอาหารอร่อยแต่นับวันนางยิ่งผอมยิ่งเพรียวยิ่ง firm
ผอมแล้วหุ่นดีขึ้นเรื่อยๆ
ที่สำคัญคือนางบอกว่ามีข่าวบอกว่านางเป็นกระสือใครรู้ไหมคะ
ใครอะ
เฉลยค่ะวีเจวุ้นเส้นนะคะเป็นเคล็ดลับของคุณวุ้นเส้นนั่นเองนะคะ
โอ้ยตายละ
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคุณผู้ชมที่เปลี่ยนไซส์ขยายไซส์
ครับ
แล้วอยาก firm อยากผอมนะคะหยิบมือถือมาก่อนกดเบอร์โทรไว้ก่อนด้านล่างนะคะ
อืม ครับ
อ่ะ
1577 หรือว่า 022900999 กดไว้เลยแต่อย่าเพิ่งรีบโทรออกนะคะ
กดรอไว้เลย ครับ
เขาจะให้สิทธิ์ที่คุณโทรติดก่อน 25 คนแรก
ฮะ
ไปกินโปรแกรมของคุณวุ้นเส้น
อืม
โปรแกรมนี้ค่ะคุณวุ้นเส้นใช้เวลา 3 เดือนลง 12 กิโลนุกเองใช้เวลา 3 เดือนลง 18 กิโล
โอ้
โห
ไม่เชื่อใช่ไหมคะไม่เชื่อมีรูปมายืนยันค่ะ
ไหนดูหน่อย
ว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงตัวเตี้ย 155 แล้วน้ำหนักจาก
อืม
40 ต้นๆพีคไป 60 กิโล
โอ
อ่า
หน้า V shape กลายเป็น
้
O shape เหมือนคนอมอะไรอยู่ในแก้ม
อ่า อ่า
แขนเรียวๆ firm ๆกลายเป็นแขนอาซิมที่ใหญ่ประมาณ
นี่คือคุณจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตาย
โอ
ใหญ่ประมาณ
้
15 นิ้วนะคะรูปนี้ต้นแขนใหญ่มากนะคะ
ห้า
นี่มุมเดียวกันเลยเนาะเออ
ทำมาหลายอย่าง และนี่คือชุดเดียวกัน
ฮะ
จากไซส์ L เปลี่ยนเป็นไซส์ S ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
อืม
เพราะว่านุกเองเนี่ยเป็นคนอ้วนจากระบบเผาผลาญเสีย
อ๋อ
ดมข้าวแล้วอ้วนกินนิดเดียวแล้วอ้วน
ถูกต้อง
เรียกว่าดมเลยเห
จริงๆค่ะ
เออ
รอ
ต้องบอกว่าอายุเปลี่ยนนะคะระบบเผาผลาญเปลี่ยนแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอ้วน
ครับ อ่า
ก็ทำมาหลายอย่างแรกๆเลยเนี่ยพอเราเครียดจากความอ้วนกินเสร็จรู้สึกว่าเครียดเครียดเสร็จอยากออกทำไมรู้ไหมคะล้วงออก
อ๋อนี่เป็นวิธีที่ไม่ดีเป็น
อ๋อกินแล้ว
ผิด
อันตรายสุขภาพ
ออกกินแล้วออก
มากๆและที่สำคัญคือทำไปทำมานะคะไม่ตายค่ะแต่ว่าเสียงที่แหบแบบนี้เนี่ยเกิดจากกรดมากัดคอ
อืม อ๋อไปล้วงออก
คุณหมอบอกว่าถ้าคุณทำอยู่แล้วไม่หยุดทำคุณอาจจะเป็นมะเร็งกล่องเสียง
อืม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 
หรือไม่ก็เสียงแหบตลอดชีวิตไปเลย
นี่ไงอันตรายเนาะ
อันตรายมาก
ครับ
ก็เลยเลิกทำเปลี่ยนใหม่เป็นวิธีการไปแบบไปกินพวกยาระบาย
ไม่ดีไม่ดี ครับ
มันราคาถูกที่สำคัญคือกินง่ายแล้วเราคิดว่าสมุนไพรคือปลอดภัย
อ่า
อืม
กินก่อนนอนตื่นเช้ามาขับถ่ายออกไป
เป็นไงฮะ อ่า
เฮ้ยรู้สึกว่าน้ำหนักลง
อ่า
อ่า
แต่กินไปกินมาเสพติดแบบไม่รู้ตัวว่าเราต้องกินทุกวันไม่กินถ่ายเองไม่ได้นะคุณผู้ชมหลายๆคนที่กินอยู่นะคะ
ก็ต้องกินยาเพื่อให้ถ่าย
เนาะ
คือนุกเชื่อว่าหลายคนกินน่ะเราคิดว่ามันปลอดภัยแต่ว่าพอคุณไม่ถ่ายปุ๊บก็ต้องเพิ่มปริมาณ
ฮะ
กินเพิ่มเรื่อยๆ
อ่า
นุกเคยกินเนี่ยจาก2เม็ดเป็น4เม็ด 6เม็ดเคยกินเยอะสุด10เม็ดนะคะพี่เป้
อืม โอ้โห
ครับ
แล้วไม่ถ่ายติดต่อกัน5วัน
โอ้ตาย
คือเราเป็นหนักแล้วไงมันเหมือน
แล้วเป็นหนัก
เนาะ
ร่างกายมันไม่รับละ
แล้วพี่เชื่อหรือเปล่าคะว่าไส้เน่าอย่าให้ได้ผายลมเลยโอ้
เออ
อาหารที่อยู่ในท้องเรา15 มื้อเนี่ย
มันไม่ได้ขับถ่ายออกมาเนาะ
มัน
พูด
พูดแล้วกลิ่นมา
แน่น
พูดก็เห็นภาพเลย
มันแข็ง มันแข็งแล้วคุณคิดดูว่า5 วันไม่หายไปนั่งบิวอะ
เออเออ
ลิซซี่ถามหานะคะ
เออได้เลย
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นุกมีเคล็ดลับบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับของไอดอลของเรา
ของคุณวุ้นเส้นนี่แหละ
เรา follow IG เขาอยู่คิดเลยว่าทำไมนางผอมนางเพรียว
เออ
นางดูเด็กลงทุกวันเลยกินก็เก่งแล้ว
แล้ว firm ด้วยนะ
firm ด้วยนะคะ รูปนี้ใน IG มายืนยันเลยว่านางกิน The Secret Plus
ครับ
เราเลยโทรสั่งเลยค่ะ
อืม
กระปุกแรกนะคะ นุกกินเนี่ยน้ำหนักจาก 60 ลงมา 10 โลตกใจ เฮ้ย ลงเร็วมันคือยาหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยไปหาข้อมูลมาว่า The Secret Plus คืออะไรคะตัวแรกเลย เขามีพรีไบโอติกนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันมาจากรากผักชิคคอรี
ครับ
หน้าตาแบบนี้เลยค่ะรากผักชิคคอรี่นะคะ จะแตกต่างจากยาระบาย คือเรากินตอนเช้าปุ๊บเนี่ย เราออกทั้งยวงทีเดียวจบ
อ๋อเหรอ
ไม่มีพลดไม่มีแพรดแล้วไม่กินก็ถ่ายแล้วไม่พอค่ะ
อ่าอ่า อ่า
ยังมีไซเลียมซีสฮัสสำหรับคนอายุเยอะ อาการดมข้าวแล้วอ้วนกินแล้วไม่ burn ค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยระบบเผาผลาญดีแต่ว่าไม่วีนไม่เหวี่ยงนะคะเหงื่อออกง่าย
อืมอารมณ์ดีปกติ
อ่า
ใช่ แล้วก็มีส้มแขกสกัดเย็นของอินเดียช่วยบล็อกนะคะ ที่สำคัญคือน้ำหนักลงเยอะแล้ว firm เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เนื้อไม่เหี่ยวใช่ไหม
คะ ไม่เหี่ยวมีคอลลาเจนมีผักผลไม้นะคะ นุกบอกเลยว่ากินง่ายมาก
ครับ
10 นาทีก่อนอาหารมื้อหลักมื้อจัดหนัก อย่างเช่นกลางวันกินเยอะ
อ่า
มื้อเย็นกินเยอะแล้วดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะ
อืม
แล้วก็กินข้าวตามปกติ กลางคืนตื่นเช้ามาคลี่ออกทั้งยวงนะคะ
อ่า
ที่สำคัญนะคะนุกบอกเลยว่าตอนนี้น้ำหนักนุกเนี่ยจาก 60 เหลือ 42
เออ
ครับ
ไม่กลับมาโยด้วย ต้นแขนดีกว่า ต้นแขนลงยากมาก
วัดกันตรงนี้เห็นเนี่ยเหรอ
อ่า
ต้นแขนเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเท่าไหร่
15 นิ้วเคยทั้ง carboxy เจ็บมาก
โอ้ย
เออ
meso ไขมัน
เอาไม่
ลองมา
ยกไม่
อยู่
หมดทุกวิธีแล้ว
อยู่แขนเขียวมาหมดแล้ว ให้ดูนะคะว่าต้นแขน
15 นิ้วเมื่อ
15 นิ้ว
มาก่อนตอนนี้
ก่อน
ลงมาเหลือ
จริงเหรอ
เท่าไหร่เนี่ยครึ่งนึงนะโอ้
8 นิ้วได้
นี
แล้วไม่เหี่ยวนะคะ
่ firm นะ
รอบเอวดีกว่ารอบเอ
เมื่อก่อนเท่าไหร่
วค่ะ จาก 32 นิ้วเป็นคนเกาหลีพุงนำนงแน่
อ่าบุญ
ณวันนี้เหลือ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
22 นิ้วครึ่งได้
นี
แล้วไม่กลับมาโยด้วย
น้องผอ่มมาก
อ่า
คุณผู้ชมค่ะ กดเบอร์โทรไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่งรีบโทรออกนะคะ
ครับ
1577 หรือ 022900999 ที่บอกว่าไม่โทรออกก็เพราะว่าเขาให้สิทธิ์เฉพาะ 25 คน
ครับ
ขอบอกโปรโมชั่นก่อนค่ะ 1 กระปุกของ The Secret Plus กินได้ 1 เดือนราคา 950 บาท
อ่า
ครับ
แต่โปรแกรมนี้ที่บอกว่า 25 คนเนี่ยเขาให้สิทธิ์คือ 3 กระปุก 3 เดือนราคา 1,990 บาท
อืม
จากเกือบ 3,000 บาทนะคะ
อืมเหลือพันกว่า
ใช่
แล้วไม่พอค่ะสำหรับ
บาท
25 คนที่โทรติดนะคะ ของแถมค่ะ กาแฟคนเคยอวบเคยตัน คุณปุ๊กกี้
นี่
กาแฟอีก 2 กล่อง
โอ้โห
อืม
รวมแล้วเซตนี้ 5 ชิ้น 5,000 บาทนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่โทรติดพร้อมนะคะ 3 2 1 โทรได้เลยค่ะถ้าคุณโทรติดที่เบอร์
อ่า
1577 หรือ 290 0999 กาแฟ 2 กล่อง The Secret Plus กิน 3 เดือน 5,000 บาทจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาท
หรอ
ก็ถือว่าของฟรี
ตกเดือน
เหมือนแจกฟรีให้
ไปแหละเนาะ
หนึ่ง
เลย
ตกเดือนหนึ่งนะคะของการควบคุมน้ำหนักเนี่ยในราคาเพียงแค่600กว่าบาท
ครับ
อ๋อ
แล้วไม่พอหลายคนถามว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า ปลอดภัยค่ะการันตีด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ
เรามีเครื่องหมาย Thailand Trust Mark นะคะ รางวัลจากกระทรวงพาณิชย์นะคะมอบให้กับโรงงานของวอริน่า
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณกลับมาอ้วนกลับมา yoyo effect เขายินดีคืนเงิน เขามีเคสด้วย
ครับ
อันนี้อยากสงสัยนิดนึงอันนี้มันเป็นยังไงมันกินเป็นเม็ดหรือมันชงหรืออะไรเอาเป็นแคปซูล
ค่ะ เป็นแคปซูลนะคะ กินก่อนอาหาร 10 นาที
วันละเม็ดเหรอฮะ
คุณแม่หลังคลอดคือจะเป็นมื้อหลักมื้อจัดหนักก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
มื้อไหนก็ได้ คุณแม่หลังคลอดก็ลงได้ คนอ้วนกรรมพันธุ์เกิดมาไม่เคยผอมก็ลง
คุณผู้ชายก็ได้
20 โลได้
เหรอ
หรือแม้กระทั่งน้องคนนี้อ้วนจาก yoyo effect ชิงช้าแทบพังนะคะ <laughs> ลงมาเหลือ 75 กิโลได้ค่ะ
เออ
ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ลองมาหลายอย่างแล้ว
ฮะ
ทั้งล้วงคอแบบนุกนะคะนี่คือรูปที่เปลี่ยนไซส์
กินยาลดความอ้วนมาแล้ว
กินยามา กินยาระบายมา อดข้าวแล้วกลับมาดีดกลับมาเหวี่ยง
เออ
อ่า
วันนี้ลองดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับ The Secret Plus ของคุณวุ้นเส้น
เหรอ
ถ้าเกิดว่า
เต้แล้ว
พี่เป้
ช่วงนี้กำลังอ้วน
คือ
เออ
ต้องบอกเลยนะคะว่า
นี่คุณพูดเนี่ยผมเคิร์มแล้วนะ
เออ
ผมเคิร์มแล้วผมจะ
แต่กระปุกนะ
ถ้าคุณเห็นเขาขายข้างนอกกระปุก
ได
1,950 อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้นะคะ
้ พิเศษ
25 คนตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 คนแล้วค่ะถ้าคุณโทรติดที่หมายเลข
เออรีบหน่อย
1577 หรือว่า
อ่า
022900999 นะคะ เซตนี้เลยค่ะกินได้ 3 เดือน
ได้หมดนี้นะ
กาแฟอีกเป็นกาแฟถั่วขาวผสมใยอาหารคือปกติคุณกินกาแฟระหว่างวันแก้วหนึ่งประมาณ
อ่า
300 แคลอรี่ มีครีมมีน้ำตาลคาเฟอีนด้วย
คาเฟอีนด้วย
กาแฟอันนี้นะคะ 60 กิโลแคลอรี่ เอาไปกิน 2 กล่องค่ะ กินได้ 2 เดือนนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ The Secret Plus หายเลยนะคะ พี่แม่ คุ้มมากๆเลยค่ะรีบโทรเลยค่ะที่
เออ
1577 1 2 2 9 0 0999 โทรติดแล้วบอก call center ว่าขอกล่องสีแดงของคุณวุ้นเส้นนี่นะคะ
อ่า
3 เดือน3 เดือน
3 เดือน
ให้ผมทดลองไหม
มีทีมงานทำให้ไหมคะอยากลองนะพี่เป้คะออกทั้งยวง
เอ อต้องทดลอง
อ๋อทั้งยวงเหรอ
ออกทั้งยวง
ยวง
โอ้
รอบเดียวจบแล้วไม่มีพัดเป็นไขมันด้วย
ยเลย
ไม่โยโย่
ครับ
ไม่โยกถ้าเกิดโยกเขายินดีคืนเงินอีก
นะ นี่เห็นไหมล่ะรับประกันแบบนี้
คือผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะ
ได้หมด
ได้หมดค่ะเพศที่2ที่3ที่4ที่5ได้ทุกเพศค่ะ
ได้หมดนี
ทุกเพศ
่
ก็ต้องลองดูนะฮะเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแบบนี้แล้วรีบหน่อยกันละกันนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับ The Secret Plus
ค่
วันนี้ขอบคุณ
นั่นเอง
ะ
คุณนุชนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาลุยกันต่อนะฮะประเด็นดราม่าต่างๆนะฮะเรื่องของคุณลมนะฮะเรื่องของมาโกโตะนะฮะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของ
นะครับ
Club Friday
เดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงหน้านะครับกับสน.แสนแสบครับ
ครับ สน.แสนแสบ
ไวท์ซีรั่มอาจให้ผลเร็ว แต่ยังพบฝ้าแดด รอยสิว ครั้งแรกจากยูซริน